สวัสดีค่ะ วันนี้พามากินผัดซีอิ๊วนะคะ หมูใส่ไข่ แล้วก็น้ำโอวัลตินนะคะ โกโก้ปั่นไม่ให้ปั่นนะคะ โอวัลตินเป็นน้ำแข็งธรรมดานะคะ วันนี้เราก็มาไปซื้อมาแล้วก็จะมาเล่าสูตรอาหารแต่ละชนิดนะคะ ให้ฟังว่า สูตรอาหารแต่ละชนิดเนี่ย เขาทำด้วยเขาทำอย่างไงนะคะ ถ้าคนที่ทำเป็นแล้วก็ไม่มีปัญหา ถ้าคนที่ยังไม่พอรู้ก็เราก็จะบอกสูตรนะคะ แต่ละวันแต่ละวันนะคะ วันนี้เราก็จะมีสูตรอาหารอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกนะคะตำรับนะคะในการทำอาหารนะคะทำอะไรแบบไหนที่มันอร่อยทำแบบไหนนะคะ อันนี้เราก็จะบอก เขาบอกวิธีทำนะคะ เป็นวิธีทำแบบไหนนะคะ มีทั้งข้าวผัดน้ำพริกนะคะ เต้าหู้สอดไส้นะคะ ใส่ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็มากินกันก่อนได้นะคะ อันนี้จะเวลานี้จะกินก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะมาพูดนะคะ อันนี้เป็นผัดซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิ๊วเขาผัดให้เยอะนะคะเนี่ย40 บาทนะคะ ใส่หมูด้วยนะคะ นี่ค่ะ กินไปด้วยนะคะ พูดไปด้วยเนาะ พูดแต่ละชนิดนะคะ อันนี้ขอกินก่อนนะ ออกไปข้างนอกมานะคะ ก็เลยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วมานะคะ ว่าอร่อยไหมลองกินดูก่อน ใช้ได้ค่ะ กินได้อร่อย เดี๋ยวจะบอกนะคะ สูตรอาหารแต่ละชนิดนะคะ ตอนนี้เราจะบอกสูตรเต้าหู้สอดไส้นะคะ สูตรอาหารนะคะเต้าหู้สอดไส้นะคะ บอกวิธีทำนะคะ ผัดซีอิ๊วนี่ไม่ต้องบอกนะคะ ทำได้ทุกคนเนาะ ทีนี้วันนี้เราไม่อยาก เรา อยากซื้อกินบ้างนะคะ ก็เลย พูดไปเลยนะคะ วันนี้ขี้เกียจนะคะเกียจผัดก็เลยไปซื้อกิน แบ่งปันกัน ผัดอร่อยนะคะ ไม่เหม็นคาว บางคนผัดซีอิ๊วเหม็นคาว นี่นะคะ เราก็กินไปด้วยนะ ขอกินก่อนนะ อาจจะเป็นคลิปยาวนะคะเพราะเดี๋ยวจะบอกวิธีทำนะคะอาหารแต่ละอย่าง ผัดซีอิ๊วใส่ไข่กับหมูนะคะ กินเอาแรงก่อนค่ะ กินแล้วเราก็มีแรงใช่ไหม เดี๋ยวจะบอกสูตรอาหารแต่ละครั้งนะคะ บางครั้งสูตรบางอย่างที่เราก็ยังทำไม่ค่อยเป็นเนาะก็มีนะคะ เราก็จะมาบอกสูตรนะคะ แล้วลองไปทำดู ก็จะบอกสูตรนะคะ เต้าหู้สอดไส้นะคะ เต้าหู้สอดไส้นี่นะคะเครื่องปรุงแล้วก็ มีเนื้อหมู ติดมันนะคะมีเนื้อหมูติดมันนะคะประมาณครึ่งกิโลนะคะเต้าหู้ขาว7อันนะคะ กระเทียม1หัวนะคะพริกไทย10เม็ดรากผักชีหั่นฝอยๆนะคะ1ช้อนชานะคะต้นหอม5ต้น ใบผักชีหั่นนะคะฝอยๆนะคะ1ช้อนโต๊ะ น้ำเชื้อนะคะ น้ำเชื้อทำน้ำแกงนะคะคือเป็นน้ำซุปอะไรก็ได้ที่ไว้ทำนะคะก็เอามานะคะเอามาใส่นะคะ น้ำปกติน้ำมันหมูนะคะรวมกันนะคะล้างหมูให้สะอาดสับหรือบดให้ละเอียดนะคะโขลกรากผักชีนะคะ กับกระเทียมและพริกไทยให้ละเอียดนะคะตักใส่คลุกกับนะคะหมูสับนะคะหมูสับนะคะ เติมน้ำปลานิดหน่อยนะคะอย่าเติมเยอะนะคะเดี๋ยวมันเค็ม พอเค็มอย่าเยอะมากคลุกให้เข้ากันนะคะ ตัดเต้าหู้นะคะ แบ่งเป็นสองนะคะเป็น2ชิ้นเป็นสามเหลี่ยมว่าผ่ากลางนะคะ แบ่งเป็นสองนะคะผ่าตรงกลางนะคะมันก็จะได้ประมาณ4ได้นะคะ ขวางเอานะคะเนื้อในออกนะคะ แล้วเอานะคะหมูสับนะคะ บรรจุเป็นไส้นะคะให้แน่นนะคะจนเต็มนะคะเอากระทะตั้งไฟให้ร้อนๆน้ำมันให้เดือดๆนะคะพอร้อนแล้วก็เอาเต้าหู้นะคะลงทอดจนเหลืองนะคะตักขึ้นใส่ในหม้อนะคะในหม้อแกงค่ะตั้งไฟนะคะให้เดือดนะคะแล้วก็ใส่ต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆนะคะปรุงรสนะคะให้หอมให้อร่อยน้ำปลาร้าพร้อมเค็มเวลารับประทานอุ่นนะคะอุ่นให้ร้อนตักใส่ชามนะคะโรยหน้าด้วยผักชีและพริกไทยนะคะนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเต้าหู้สอดไส้นะคะ เป็นหนึ่งเมนูเนาะที่เราก็จะมาพูดนะคะ ไปแล้วนะคะหรือว่าเมนูต่อไปอะไรเดี๋ยวข้าจะพูดต่อต้องกินอีกสัก หน่อยนึงนะคะสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะกินน้ำนี่นะคะ โอนกินนะคะ เนี่ย40 บาทเยอะมากเลยนะคะก๋วยเตี๋ยว ว่าเมนูต่อไปก็จะเป็นเมนูอะไรนะคะเราจะบอกวิธีทำเอาเมนูง่ายๆนะคะข้าวผัดน้ำพริกค่ะ เมนูง่ายๆนะคะแล้วกินอีกสัก 2-3 คำนะคะแล้วเราก็มาพูดกันนะคะ เมนูผัดน้ำพริก ฝนตกค่ะ ดีว่าเดินออกนอกนะคะเอาร่มไปด้วย เช้าก็ฝนตก โดนฝนแล้วเขาไม่ค่อยสบายนะคะ เนี่ยมืดมืดครึ้มๆค่ะ กินน้ำกันได้เลยนะคะเนี่ย ละลายหมดแล้วนะคะจะต้องคนน้ำนะคะ เอาให้มันเข้ากันค่ะ แล้วเราก็ยกมานะคะเราก็ไม่ได้ออกจากถุงนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะ ดูตรงนี้แล้วค่ะ หวานกำลังกินค่ะ หวานกำลังกินนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกสูตรอาหารอีกนะคะ กินกันก่อนนะคะวันนี้รอผลไม้ไม่มีผลไม้ เพอไม่ได้ออกตลาดนะ ออกตลาดคือค่ารถต้อง40มอไซค์นะคะ แป๊บแค่ไม่ไกลหรอก เดินเราไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าหมาก็เยอะรถก็เยอะ กลัวหมามากที่สุด กินกันได้เลยนะคะ จะหมดแล้วแป๊บเดียว เล่าได้เลยเนาะ พูดต่อนะคะ ข้าวผัดน้ำพริก นะคะข้าวผัดน้ำพริกนี่ละเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ พริกแห้ง3เม็ดหัวหอม5หัวกระเทียม1หัวกะทิ1ช้อนชากุ้งแห้งป่นนะคะ2ช้อนโต๊ะ ส้มมะขามคือน้ำมะขามนะคะส้มมะขามเปียกค่ะ ส้มมะขามเปียกน้ำปลาน้ำตาลไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มดิบนะคะ2ฟองนะคะพริกชี้ฟ้าแดงนะคะต้นหอมนะคะผักชีน้ำมันหมูข้าวสุกนะคะข้าวสุกนะคะวิธีทำ เผาพริกนะคะแห้งนะคะหัวหอมกระเทียมและกะปิให้สุก ใส่โขกนะคะใส่ครกนะคะโขก โขลกนะคะรวมกันให้ละเอียดนะคะ ให้ละเอียดแล้วก็ใส่กุ้งแห้งป่นนะคะแล้วก็น้ำส้มมะขามคือมะขามเปียกนี่แหละค่ะพอควรโขลก ให้เข้ากันอ่ะปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาล ตักคลุกกับข้าวสุกให้เข้ากันนะคะเอาใส่ลงในกระทะเลยค่ะเอากระทะตั้งไฟนี่ให้ร้อนพอประมาณนะคะใส่น้ำมันหมูไปพอร้อนใส่ข้าวลงผัดจนทั่วตักขึ้นใส่จาน ต่อยไข่เค็มนะคะ ใส่ชามนะคะต่อไข่เค็มนะคะตักไข่แดงนะคะผ่าเป็น4ชิ้นนะคะใส่ช้อนตักไข่ขาวแล้วใส่ไข่นะคะใส่ไข่ไปนะคะใส่ไข่ไปนะคะแล้วแต่วิธีทำแต่ละคนนะคะจะทำแบบไหนนะคะอันนี้เป็นสูตรนะคะเราก็จะดัดแปลงเองก็ได้นะคะอ่อนๆนะคะเคี่ยวด้วยไฟแรงๆนะคะ นะคะ แดงนะคะ ที่ตัดไว้นะคะตรงกลางนะคะไข่แดงนะคะที่ตัดไว้ตรงกลางใส่กระทะทอดจนสุกเป็นไข่ดาวนะคะ เป็นไข่ดาวไปทอดนะเป็นไข่ดาวแล้วตักวางตรงกลางจานข้าวผัดนะคะ โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีหั่นฝอยและพริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอยรับประทานกับหมูหวานนะคะปลาดุก ทอดฟูและผักดิบอุ้ยอร่อยนะคะเกินบรรยายเลยนะคะนี่แหละค่ะคือการทำอะค่ะ ผัดข้าวน้ำพริกนะคะ จะอร่อยป่านนี้แหละค่ะอ้าวนะคะก็มาคุยกันเนาะแล้วก็พูดคุยแล้วกินไปด้วยใช่ไหม นี่เขาเรียกว่าข้าวผัดน้ำพริกนะคะข้าวผัดน้ำพริกค่ะ เป็นสูตรอาหารนะคะที่อร่อย วันนี้เราบอกสูตรอาหารไป2เมนูนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ มากินกันนะคะ กินให้หมดนะคะเนี่ยเราก็บอกไป2สูตรนะคะ สูตรอะเต้าหู้ยัดไส้ ก็ผัด ข้าวผัดน้ำพริกนะคะบอกไป2สูตรข้าวผัดน้ำพริกนะคะว่าใส่อะไรไปบ้างใช่ไหมคะค่ะก็ขอลง จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองบ๊ายบายนะคะค่ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ